สิงห์คอร์ปอเรชั่น
เอาละฮะมาดูภาพช้าประตูขึ้นนำกันอีกสักครั้งหนึ่งครับจังหวะเล่นของภูพานนะครับ นี่ครับได้บอลแล้วแปะ 1-2 ชิ่งกับเพื่อนแล้ววิ่งมาซัดด้วยซ้ายเป็นประตูขึ้นนำ 1-0 นะครับ ก็น้องภูพานนี่ได้เครดิตไปครับในการทำประตูก็เข้ารอบไปเลยนะครับส่วนพี่จอนก็ยิ้มแย่ๆดูสีหน้าเราก็รู้ว่าวันนี้โค้ชรุ่งน่าจะพออกพอใจกับน้องๆครับ ตีอกตีใจกันไปครับจังหวะนี้ขึ้นนำแบบ รวดเร็วเลยนะครับลุยกันต่อครับโอ้โหจังหวะนี้จะลากลุยเข้ามาครับโดนสกัดไปได้เดี๋ยวมาดูกฎกติกากันนะครับวันนี้นี่ใครยิงได้นี่พี่กฤษบอกแล้วนะครับว่าเข้ารอบไปเลยนะครับ จริงๆวันนี้เจอคู่ต่อสู้ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับพี่ๆศิลปินดาราทีมสิงห์ออลสตาร์นี่ก็ฝีเท้าดีหลายคนนะครับ เดี๋ยวครับ ขึ้นนำแล้วนะครับ 1-0 สิงห์ออซาจะได้ลุยขึ้นมาลงมาใหม่นี่ น้องเต๋าครับน้องเต๋า AF นะครับสตั๊ดสีส้มเลยนะครับ
เดินจิกกี้เดิน
วันนี้น้องๆทีมโกก็ถือว่า เล่นกันได้ดีนะครับแต่ว่าตามกฎกติกาในวันนี้ใครทำประตูได้ในเกมเนี่ยเข้ารอบเลยนะครับ ก็เรียกว่าเพิ่มโจทย์เพิ่ม choice เพิ่มโอกาสให้กับน้องๆลูกนี้กล้อง ฉันลุยขึ้นมาครับ ยังติดอยู่ที่แนวรับ โอ้โหนั่นนักมวยนะครับที่เตะล่วงลงไปนั่นน่ะสุดสาครนะครับนั่น โอ้โหกล้องเอ้ย ลุยต่อครับยิงไก่ลูกนี้น้องเก่งครับหมายเลข7
เล่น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 
เปิดเข้ากรอบเขตโทษยังโดนเคลียร์ไว้ได้
เดินเดินเดินหวานเดิน
เก่งเล่นกับกีเดียนกีเดียนแตะต่อให้เพื่อนแล้ววนครับ
เยี่ย ไม่ต้องออกบอลไกลนะมันอยู่อันโซนอันตราย
ชิกกี้นะครับ เปิดยาวลูกนี้เอ้าสกัดไม่พ้นครับคอปเตอร์ตบเข้ากลางแล้วซัดด้วยสายชนคานติดฉลับเด้งลงมาโดนหัวตะวัน กล้องครับหมายเลข8ทำกันได้สวยแล้วนะครับโอ้โหตบเข้ากลางลูกนี้กล้องวิ่งเข้ามาซัดด้วยซ้าย
เปลี่ยนตัวแล้ว
จอนจะส่งพี่หนึ่งนะครับ ลงไปแทนน้องๆทีมโกครับเอาไม่ใช่ครับนี่พี่แก้วนะครับ วิ่งผ่านๆนึกว่าพี่แก้วเป็นเด็กนะครับ
ไม่เป็นไรช้าๆดูคนดูคนดูคน
ลุยต่อครับ
ช้าเก่งเยี่ยมได้แล้วไม่เป็นไร
กล้องลูกนี้ ดึงแต่ว่าโดน
เล่นต่อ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 
สิงห์ออลสตาร์
เยี่ยมโอเคครับ
โอ้ผลักล่วงเลยนะครับ
ให้เขาพาดไปให้เขาพาดไปให้เขาพาดไปตั้งโซนไว้ตั้งโซนไว้
เราแมนๆอยู่แล้วครับเรา มีปัญหากับเด็กอยู่แล้ว สบายๆนะครับ ลุยต่อครับทางซ้าย เปิดเข้ากลางลูกนี้จะเล่นชิงกับเพื่อนยังขึ้นหน้าไม่ได้วนกลับมาใหม่ครับ
วันกลับวันกลับ
ก๊อฟนะครับหมายเลข2ดึงออกหนึ่งที ภาพให้ดูมุมไกลของสนามครับสวยงามครับ
วันหลังวัน
ลูกนี้บุกมาอีกแล้วครับโก ตบเข้ากลางแล้วชาร์จง่ายๆครับหมายเลข9ครับน้องป้องครับได้บอลจากกล้องนะครับ จอนลูบศีรษะแล้วนะครับ ดูครับบอลขึ้นทางซ้ายครับ คอปเตอร์เล่นกับกล้องนะครับแล้วกล้องก็ตบเข้ากลางให้กับป้องอีกทีหนึ่ง 2-0 ครับสิงห์ออลสตาร์โดนไปแล้ว สบายใจครับโค้ชรุ่งนะครับ เท่ากับว่าประตู 2-0 นี่ก็ส่งน้องป้องเข้ารอบไปอีกหนึ่งคนเลยนะครับสบายใจกันหมดแล้วครับตอนนี้
ตอนช่วงประมาณ10นาทีแรกก็กดดันที่เอาตัวใหญ่ท้าแรงเริ่มเหมือนปลดล็อก เริ่มมั่นใจมากขึ้น
พึกครับหน้าตาเยเคแล้วครับโดนเด็ก 15-16 ยิงไป2ลูก พี่พึกบอกเล่นบอลมาทั้งชีวิตนะครับเสียทรงวันนี้
อย่าปาดกลาง
โอ้โหนี่เราใช้โดรนเลยนะครับเราใช้โดรนถ่ายเลย นะครับ โอ้โหตะวันครับผม
โอเค
ตะวันน้องรักของพี่
ช่วยบังบอลหน่อยบังบอลเรียกกำแพง
ทำไมเสียบเด็กขนาดนั้นโอ้โหตะวันนี่
กำแพงอีกคนดิกำแพงอ่ะกำแพง
เสียฟรีคิกลุ้นกันก่อนครับจังหวะนี้ยิงยิงเรียดครับยังไม่ผ่านกำแพงผู้พานเบิ้ลคืนกับป้อง เป็นกล้องนะครับแล้วออกมาที่คอปเตอร์ยึกยักหนึ่งที แล้วจะตบเข้ากลางยังไม่ได้ ยังเคลียร์กันไม่ขาดครับ วันนี้เป็นวันที่น้องๆทีมโกดูเล่นกันด้วยความมั่นอกมั่นใจเลยนะครับ เปิดเกมรุกเข้าใส่เป็นว่าเล่นเลย ป้องครับ เล่นกับเชลดึงเข้าขวาแล้วซัดลูกนี้ หลุดกรอบครับ หมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกครับ
นี่มาถึง2เซนเตอร์ก่อน ระหว่างหนุ่มกับก๊อฟ มันยังไม่เป็นธรรมชาติเท่าไหร่ นะครับดูเก้ๆกังๆอ่ะ การพาบอลการจับบอล นะทั้งหนุ่มทั้งก๊อฟเลย นะ ลองคิดดูว่าแมตช์ต่อไปเนี่ยเราจะต้องไปเจอกับใคร แล้วถ้าเราไปอยู่ที่นู่นเราต้องเจอใคร เพราะฉะนั้นการจับบอลการพัดบอลสมาธิอะไรมันต้องนิ่งหมดนะเล่นให้เป็นธรรมชาติมากที่สุดไหลลื่นจับบอลปุ๊บจากขวาไปซ้ายจากซ้ายไปขวา นะมันไม่ต้องคิดอะไรมากเซนเตอร์สกัดกั้นกับ ฝากบอลไปที่เพื่อนนะฮะ แบ็กสองฝั่ง คอปเตอร์กับ บ้วย นะ ที่พี่บอกว่ามันจะต้องเติมเกมลุกขึ้นไปเยอะๆหน่อยนะฮะเพราะพี่ต้องการที่จะให้ภูพานเนี่ยมาเป็นตัวเซตบอลเป็นตัวลิงก์บอล นะฮะ ทีนี้ แต่ว่าเกมรับเนี่ยมันก็ต้องกลับมาทรงเดิมไม่ใช่พอขึ้นไปแล้วมันค้าง ทั้งคอปเตอร์ทั้งบ้วยเลยบ้วยว่า ลงมาถ้า เขามีสองคนแล้วเราไม่เรียกเพื่อนลงมาช่วยเนี่ย เราก็อาจจะโดนถ้าเขาเก่งกว่าเราก็โดน 2-1 เราก็โดนวิ่งตายเลยนะต้องใช้เสียงต้องใช้อะไรบ้างทุกคนแหละไม่ใช้เสียงเลย ภูพานนะฮะ เราตัวเล็กอยู่แล้วนะหลีกเลี่ยงการปะทะหน่อยนึงนะเพราะฉะนั้นเราจะต้องหูตา ไวกว่านี้หน่อยนึง เพราะ มันพี่เขาโอเคพี่เขาตัวใหญ่ เขายังไม่ปะทะหนักแต่ว่าถ้าเจอที่มันเป็นบอลมากกว่านี้เราจะ โดน tackle มากกว่านี้หน่อยเพราะฉะนั้น คิดก่อนคิดให้เร็ว แล้วก็ออกบอลให้เร็ว
โค้ชรุ่งก็ยังติวเข้มสำหรับน้องๆทีมโกแบบเรียงตัวจากผลงานในครึ่งแรก ขณะที่ทีมสิงห์ออลสตาร์ก็เริ่มแก้เกมในครึ่งหลังเพื่อทวงประตูคืนจากน้องๆทีมโกเราไปดูกันต่อครับว่าใครจะเป็นผู้คว้าชัยไปในเกมนี้
กลับมาเริ่มการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังกันต่อนะครับโอ้โหช่วงพักครึ่งนี้โค้ชรุ่งก็สวดเรียงตัวเลยนะครับ น้องๆพอรู้ว่ากฎกติกาทำประตูในเกมได้จะเข้ารอบเลยมันก็ดูไม่ค่อยเป็นทีมเท่าไหร่ครับ แล้วก็ วันนี้โค้ชรุ่งก็บอกว่าถ้าเจอทีมที่แข็งกว่านี้เนี่ยเราก็จะลำบากนะครับ ขึ้นมาใหม่ครับเชล เปิด corner ครับชิกกี้หมายเลข12สัดไกลลูกนี้ต้องบินปัดครับ โอ้โห ลงมาอีกแล้วครับสุดสาคร ลงมาแทนคุณนนท์นะครับ แล้วก็คุณต๊อดนะครับ ถูกถอดออกนะครับแล้วก็ส่งพี่เต๋าลงสนามมาอีกรอบหนึ่ง หมายเลข7เมื่อสักครู่ของทีมโกนี่น้องเก่งนะครับอ้าวแล้วลูกนี้ได้หลุดมาแล้วครับหลุดมา2หลุดมา3หมายเลข11ยิงไกลลูกนี้ติดเซฟครับปลั๊กโอ้โห เพื่อนนี่วิ่งตามขึ้นมาเป็นแผงแล้วนะครับนั่น แล้วโดนโต้ครับ ยังพาบอลเข้าไปไม่ได้ครับโดน น้องทีมโกตัดไว้ได้แล้ว จ่ายเลาะเส้นข้างขึ้นมาลูกนี้ปลั๊ก ได้บอลทางขวาเงยหน้ามาเพื่อนแล้วตบเข้ากลางชาร์จเข้าไปลูกนี้เรียบร้อยครับ เชลอีกแล้วครับเชล ทำประตูต่อเนื่อง ดูครับจังหวะเนี่ยเป็นการเล่นกันผิดพลาดของสิงห์ออสตาครับแล้วโดนตัดได้นะครับ แล้วก็ขึ้นทางขวาครับ ชิกกี้หมายเลข12ครับ เล่นกับปลั๊กครับ หมายเลข11เงยหน้ามองเพื่อน1ทีครับแล้วจ่ายเข้ากลางเชลวิ่งเข้ามา จบสกอร์ที่เสาแรกครับโอ้โหลูกนี้สวยครับ ยอดเยี่ยมครับ3-0แล้ว เข้ารอบไปอีก1คนครับ เชลนี่ฟอร์มดีจริงๆครับ ยิงทุกนัดเลยนะครับ ทึกก็ไม่รู้จะโทษใครครับก็ได้แต่ทำหน้าเหยเกครับโอ้โหเพื่อนแนวรับไม่ช่วยเลยครับ 3-0 นะครับสิงห์ออซาโดนไปแล้ว
ตอนแรกก็ว่าจะไม่ยิงครับ แต่พอพี่เล่นอย่างเงี้ยก็ยิงสิครับ
มาลุยต่อครับ เก๋าก็ยังอยู่นะครับ แต่ว่ายังพอมีเวลานะครับ มาใหม่ครับ เก่งครับหมายเลข7จ่ายขึ้นมาให้ปลั๊ก เปิดเข้าในลูกนี้ยังสกัดไว้ได้เชลวอลเล่อีกทีหลุดกรอบครับ
มันต้องมีทำอีกแน่นอน
เอาแล้วครับจะได้ลุยบ้างหรือเปล่ายังไม่ได้ครับ มาอีกแล้วชิกกี้ เล่นต่อกับเพื่อนครับ ปลั๊กมาอีกแล้วโอ้โหความเร็วเล่นงานแนวรับสิงห์ออซาได้ตลอดเหมือนกันครับน้องปลั๊กหมายเลข11
เล่นแย่สุดเหรอพี่มองเห็นชัดเลยจิกกี้ จ่อๆเพื่อนยืนโล่งๆยิงเอง ไม่ให้เพื่อนก่อนจังหวะหนึ่ง และอย่างเกมตรงกลาง วันทูได้ไม่ให้ไปจับก่อนแล้วคืนหลังเกมมันก็เลยช้า
เริ่มโวยเพื่อนกันแล้วครับ อย่างที่บอกครับน้องๆบางทีก็อาจจะเสียสมาธิเรื่องของกฎกติกานะครับเพราะว่าถ้าทำประตูในเกมได้เนี่ยเข้ารอบเลยครับ มาใหม่ครับทางซ้าย เชลลูกนี้โอ้โหวอลเล่ข้ามคานไปไกลเลยครับ ตะวันครับ ถูกถอดออกแล้วนะครับหลังจากที่ ไล่เตะเด็กเป็นว่าเล่นพอส่งพี่โตลงมาครับพี่โต โตนี่แกก็เล่นกีฬาหลายประเภทนะครับ พี่เต๋ายังอยู่นะครับยังอยู่นะครับนั่นนะครับเดินอยู่นั่นนะครับเดินด่าเพื่อนร่วมทีมอยู่นั่นนะครับ ไม้ลูกนี้ไม้เอาโดนแซะเกือบเสียบอล เอาละครับ สุดสาครยิงไกลลูกนี้อู้ยิงเต็มข้อเลยครับแต่ว่าบอลเบาเบา
มีพื้นที่แล้ว ปักออกหน่อย
น้องๆโกไม่สนครับ
ไม่แม่น
สิงห์ออสตาร์เป็นใครไม่รู้จัก
เคลียร์มาเคลียร์
โอ้โหได้หลุดมาอีกแล้วแล้วก็โดนตัดอีกแล้วครับโดนตัดฟาวล์ครับ
มาบังบอลด้วยคนหนึ่งก่อน
พวกพี่เขาชอบแถมมากเลยนู่นนี่นั่นดึงเสื้อบ้างอะไรประมาณนี้
ปลั๊กวันนี้นี่เป็นผู้เล่นที่สร้างความปั่นป่วนให้กับทีมสิงห์ออลสตาร์ครับโดนทั้งเกมครับก็ต้องมีบ่นเหมือนกันบ้วยครับบ้วยออกไปแล้วนะครับแล้วก็น้องก๊อฟลงสนามมาแทนเอาไม่อยู่ครับปลั๊กวันนี้หมายเลข11นี่เล่นดีมากพี่เต๋าครับยังไม่ได้บอลนะครับแต่ว่าโบกไม้โบกมือกับแฟนๆเฉย
ๆสูงมาอย่างนี้แล้วทำไม ไม่มีแทงช่องไม่มีทะลุช่องเลยอ่ะ เนี่ยเขาอุตส่าห์ขึ้นไปข้างบนแล้วอ่ะ เซตเกมขึ้นมาดิ
โค้ชรุ่งวันนี้ก็คือผลการแข่งขันเนี่ยอาจจะน่าพอใจนะครับแต่ว่า ฟอร์มการเล่นครับวันนี้โค้ชรุ่งดูยังไม่ค่อยพอใจนะครับเพราะว่าบ่นลูกทีมตั้งแต่จบครึ่งแรกแล้วนะครับ ท้ายครึ่งหลังแล้วครับท้ายเกมแล้ว ชิกกี้หมายเลข12เข้ากลางครับ เปิดยาวขึ้นมา พี่เต๋าครับวนไปลูกนี้วนไปแล้วก็เตะล่วงไปแล้วครับคอปเตอร์โอ้โหแงะหน้ามามองทีนึงนะครับแล้วก็ทำหน้าเหยเกก้มหน้าก้มตาลุกครับ
เล่นตามเกมขอโทษพี่เต๋าครับไม่ได้ตั้งใจ
คอปเตอร์ดูจากผมหน้ามาแล้วไม่น่าห้าวขนาดเตะพี่เต๋าสมชายผมได้นะครับกลิ้งเป็นลูกขนุนเลยนะครับ เอาละครับจบการแข่งขันนะครับในเวลาเนี่ยสิงห์ออลสตาร์แพ้นะครับ0-3แต่ว่าเดี๋ยวเรายังมีช่วงของการยิงจุดโทษด้วยนะครับเดี๋ยวไปลุ้นกันครับว่าสิงห์ออลสตาร์จะพลิกกลับมาเอาชนะได้หรือเปล่าครับ
การเตะจุดโทษถือว่าเป็นการแข่งขันที่ท้าทายและวัดใจนักฟุตบอลมากที่สุดนะครับและน้องๆเนี่ยจะเอาชนะเพื่อรักษาทีมให้อยู่ครบได้หรือเปล่าหรือจะต้องมีใครกลับบ้านไปติดตามช่วงหน้าครับ เอานะเรามีแต้มต่อ3แต้มแต่อย่านอนใจนะ
4เลยครับ
เอ้ย
มาก
มั่นใจป่ะ
มั่นใจมากครับ
ครับ
ครับตอนนี้แค้นเด็กมากครับ
เก่งยังไงบ้างครับ
เข้าอยู่แล้วครับ
เข้าอยู่แล้วนะครับ
ครับผม
ถ้าไม่เข้าผมไปบวชเลย
เฮ้ยไม่เข้าไปบวชเลย
วันนี้ก็ยิงมุมซ้ายแล้วกัน
เฮ้ยโอ้บอกด้วย เฮ้ย